ดพี่น้องค่ะ ไม่หยังล่ะลูก ไม่หยัง
ไม่รู้ค่ะ
เอา
ยายจ๋า
จ้าลูก
หนูถือใจคำนี้
ถือแก้คำไหน
ที่ยายบอกว่าใครไม่มีแฟนขอเสียงหน่อยเร็วพ่อหนูคิดหนูดีใจมากเลย
เอาหนูดีใจที่พ่อหนูไม่มีแฟนหรืออยากให้พ่อมีแฟน
ดีใจไม่อยากให้พ่อมีแฟน
หนู ย่าก็ไม่มีแฟนนะย่ากรีดลิปซิ่ง
ลุงทหาร
อย่าไปห้องหามัน
คุณย่าคะ
เดี๋ยวบ่ต้องไปห้องหามันเด้อ
คุณ
มันไปกินเหล้า
คุณย่า
มันมาม่าเป็นฉันขับรถเอง
คุณย่า คุณย่า
ค่ะ
นุ่นลุงทหารเยอะเลย
ไม่เอาวันนี้ย่าไม่นอกใจพี่อาร์ม
ว้ายพี่อาร์ม
พี่ใดพี่อาร์ม
พี่อาร์มเขามีแฟนแล้วค่ะ
พี่อาร์มตากล้อง
พี่อาร์มมีแฟนแล้ว
ไม่มีแฟน
เขาไม่เอาย่าหรอกย่าหน้าแหละ
มึงโหลดมาเบิร์ดกูมาพักไปไหวน้ำยุทธสาไหวน้ำเท
ก็ไปก็ได้รู้ขึ้นรถพ่อก็ได้
แม่ก็ไปจักสั้นบานนี่
มันไล่อีหลีดิ
เดี๋ยวเอาจะสิ
เออ
ให้ลูกสาวไปทักทายพี่น้องก่อน
โอเค
ลุงทหารจังลุงทหาร
เดี๋ยวค่อยเว้า สวัสดีค่ะ เอาไหมสวัสดีค่ะน้องอาอายสกุณาพรเสียงวิหคค่ะ ขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะขอบคุณความหักความแพง ที่พ่อพ่อแม่แม่ให้อีหลาน้องอาอายสกุณาพรเด้อค่ะ
แสดงว่าพี่น้องทางเมืองการนี่สิแพงเติบอยู่
พี่น้องครับพี่น้องแพง ขอเสียงพี่น้องเบิงการด้วยลูก
ขอเสียงพี่น้องบึงกาฬนะจ๊ะ เอา
โอ้ย
พ่อจ๋า
จ๋า
พี่น้องคือมาหลายอยู่คือห้องซ้ำนี่
เอากันลูกหลายบ่ได้ขอหลายไหมลูกหลายขอหน่อยไหม
เอา
ขอเสียงหลายๆตัวลูก
ขอเสียงพี่น้องหลายๆฮะ ขอเสียงพี่น้องจังหวัดบึงกาฬหลายๆนะจ๊ะ
เห็นไปบัน
คือเก่า
เอา
เดี๋ยววันนี้ร้องเพลงอะไรนะซ้อมมาในรถเพลงอะไรนะ เพลงเมียเช่าหรือเพลงอะไร
เมียเศร้าค่ะ
เมียเช่า
บ่เมน
แล้ว
หนูซ้อมเพลงอะไรมาในรถนะ
อ๋อเรียกเขาสาย
เลือกเขาสาไอ
ค่ะ
อ๋อย่าเชื่อว่าหนูร้องได้ดีกว่าต้นฉบับ ภาษาต้นฉบับเด้อสิบอกให้เด้อเพลงอะไรนะ
ไม่ใช่
เลือกเขาฮะ
ไม่ใช่
เพลงอะไร
หอยใจบังไฟแสนน่ะ
หอยใจบังไฟแสน ภาษาต้นฉบับห้อยใจบังไฟแสน
อีหาทั่วลงเฮามืออื่นมึงสิมาจากไหน
เสียกูบอลงมึงฟังโหลด
โอเค
ภาษาเจ้าของต้นฉบับห้อยเจบังไฟแสน
น้องเพลงบอก
อีหยังสิมาสู่หลานฉัน
ที่
อีหลาอีหลานี่ลองมวนที่สุด1 2 3
สาวยโสธร
โอ้ย ถ้ากูขายนาไก่ห้อยบึงการชนะบัน
ข่อยเบิ่งแล้ว ทั่วบ่หอดเฮา
เสียง
ล่มก่อน
ใจหำหัน
เศร้า
ยืนน้ำตาไหล
เศร้า พ่อให้มาเป็นนางเอก
อย่าเฮ็ดหลายเลยเด้อซุ่มเป็นไงสิบ่มีงานเด้อ
อ๋อ ยาย
จะเป็นอะไรสรุป
เป็น ว้ายหนูเป็นเก๋
เป็นไปทั่วทิพย์ทั่วแดนหลานก็ได้เนาะ
เบิ่งไม่ไงบิวหลายบ่น้อหลานข่อย
เอาพี่น้องครับผู้ใดอยากไปถ่ายรูปกับน้องอาอายนะครับ ที่เปิดสังกะสีแกนี่ไฮเดอร์พ่อกันหลังเวทีตอนนี้
ค่ะ
นะครับ